เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะสุบาก็ได้แชร์ประสบการณ์การทำงานเป็น Patient Care Technicians นะคะ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของ พี ซี ที หรือ MST นะคะว่าคืออะไรนะคะทำหน้าที่อะไรบ้าง รายได้เท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเกิดอยากจะเป็น Patient Care Technicians เนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะสุบาก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานอีก งานหนึ่งนะคะที่สุบารับจ็อบอยู่เสมอนะคะ ก็คือ Phlebotomy ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของสุบามาริกาค่ะ แล้วในวันนี้นะคะสุบาก็จะมาแชร์เรื่องราวการทำงานเป็น Phlebotomy ในโรงพยาบาลประเทศสหรัฐอเมริกาให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้รับฟังกันค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ทำงานเป็น Patient Care Technician อยู่แล้วเนี่ยแล้วมี license ของ Phlebotomy อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นการง่ายมากๆเลยนะคะ ที่จะกระโดดข้ามสายงานจาก การทำงานเป็น Patient Care แล้วก็มารับ job เป็น Phlebotomy เหมือนสุบานะคะ
ค่ะและลำดับที่สองนะคะ คุณจะต้องมีวุฒินะคะอยู่ในระดับ High School ค่ะ ซึ่งสำหรับตอนที่สุบาไปสมัครเรียนนะสุบาก็ใช้ High School ที่ไทยนะคะแล้วก็มีการ translate เป็น English นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนั้นนะคะไปสมัครเอานะคะ เขาก็รับนะ แต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจว่าภาษาของเราอ่ะก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะคะ แต่ในบางที่นะคะ ถ้าเกิดคุณไปสมัครเฉพาะแค่ Phlebotomy นะคะ เขาก็อาจจะขอดู ซี พี อาร์ License จากคุณด้วยนะคะ แต่สำหรับสุบาเนี่ยสุบาไปสมัครเรียนเป็น patient care technician ซึ่งการ training ซี พี อาร์ เนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรนะคะ ดังนั้นสุบาก็ไม่จำเป็นต้องโชว์นะคะของสุบาให้กับเขาดูนะคะ ซึ่งในแต่ละที่นะคะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้ลองอ่านข้อมูลให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าไปสมัคร แล้วคราวนี้นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะในโปรแกรมหนึ่งเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ Phlebotomy โปรแกรมนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะก็คือในเรื่องของออนไลน์นะคะ ซึ่งออนไลน์เนี่ยในความรู้สึกสุบาคิดว่ามันจะถูกกว่านะคะ ก็คืออาจจะจ่ายค่าโปรแกรมอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เหรียญจนถึง เจ็ดร้อย เหรียญนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ แล้ว อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของคลาสเรียนนะคะ ซึ่งในคลาสเรียนเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราเรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ แล้วก็จะมีการลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็ในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็จะ include ในเรื่องของ หนังสือนะคะ แล้วก็ lab kit ให้กับเราด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในหลักสูตรของคลาสเรียนนะคะที่โรงเรียนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญนะคะ จนถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เรานะคะสามารถที่จะสมัครเรียนได้แล้วนะคะ ระยะเวลาในการเรียนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ชั่วโมงถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แต่ถ้าเกิดโดยรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์นั่นเองค่ะ ส่วนเนื้อหาที่จะเรียนนะคะก็อยู่ในหนังสือเล่มเดียวค่ะ ซึ่งเขาจะแยกเป็นบทๆมาให้เนาะ ก็จะมีทั้ง history of phlebotomy นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งฟังก์ชันต่างๆ แผนกต่างๆ ระบบต่างๆ ในโรงพยาบาลให้เราเข้าใจ ในขั้นพื้นฐานนะคะว่าแต่ระบบทำงานกันอย่างไรบ้างนะคะ แล้ว กฎต่างๆของ phlebotomy เนี่ย ว่าเราอะจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ เราห้ามเจาะเลือดผู้ป่วยโดยที่ไม่ได้รับออเดอร์จากด็อกเตอร์เด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะ ผิดกฎหมายได้นะคะ เพราะว่าการเจาะเลือดเป็นอะไรที่sensitive มากนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเจาะเลือดเนี่ยเราจะต้องมีการเรียง color ของ tube นะคะว่า culture จะต้อง เจาะเลือด เวลาเจาะเลือดเนี่ยถ้าเกิดมีการแบบ ออเดอร์ว่าต้องมี culture นะมี ซี บี ซี นะหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะต้องเรียง color ของ tube อะให้ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดเราสลับที่กันเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ ค่าที่ lab เขาทำออกมานะคะ มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อผู้ป่วยได้ ดังนั้นมันก็ต้องอาศัยความจำที่ดีได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใน Phlebotomy tray เนี่ยเขาก็จะมีไกด์ไว้ให้นะสำหรับสำหรับใครที่แบบว่าลืมเนาะก็คอยเช็คคอยดูได้ว่าเฮ้ย color นี้นะเราต้อง draw ก่อนนะแล้วก็ถัดไปจะต้องเป็น color นี้นะเราไม่สามารถที่จะ สลับได้เนาะ แล้วคราวนี้ค่ะ หลังจากที่เราลงเรียน ในเรื่องของเนื้อหาไปแล้วนะคะ เราก็ต้องต้องมีการ ปฏิบัติด้วย ซึ่งในคลาสที่สุบาเรียนเนี่ยเขาเจาะจงมาเลยว่าจะต้องมีการเจาะเลือดอย่างน้อย สามสิบ เข็มนะคะ ก่อนที่จะจบหลักสูตร ซึ่งเวลาเราเรียนเนี่ยช่วงหลังเลิกเรียนใกล้ๆเลิกเรียนเนี่ยเขาก็จะให้มาเจาะประมาณแบบสอง สองคนละสองเข็มก็คือสลับกับเพื่อนนะคะ ก็คือคนในคลาสของเราเนี่ยจะต้องเจาะให้ได้ สามสิบ เข็มทุกคน ซึ่งเราก็แบบสลับกันก็คือเจาะกันเอง ตอนที่สุบาเรียนนะสุบาให้เพื่อนเจาะแค่แขนอีกข้างเดียวเนาะ เพราะว่าข้างนี้เป็นแขนที่หาเส้นเลือดได้ง่ายที่สุด แล้วพวกเราอ่ะคือมือใหม่ทั้งนั้น เราก็แบบไม่มั่นใจที่จะให้เพื่อนมาเจาะส่วนอื่นของร่างกายนะคะ เพราะว่ามันมีจุดแบบที่ เป็นอันตรายอยู่ อย่างเช่นในเรื่องของ basilic ตรงนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ใกล้กับ nerve นะคะ ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกันเลย ถ้าเกิดมือใหม่เราก็มาเจาะเนี่ย เจาะไม่ดีนะ เราไปแทง nerve เรานะ มันก็จะแบบ ส่งผลข้างเคียงในระยะยาวให้กับเราได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยสุบาก็จะห่วงมากเลยนะคะ ก็จะให้เจาะแค่ cephalic เท่านั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อแล้วคราวนี้ตรงนี้ก็คือจุดที่ดีที่สุด แต่ว่าแขนนี้ของสุบานะเอ่อเป็นจุดที่จะอยู่ใต้เนื้อ ของเราลึกไปหน่อยนะคะ ดังนั้นจะหายากนิดนึง อันนี้จะต้องใช้วิธีการสัมผัส อย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อที่จะหา ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งสุบาก็จะรู้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับข้างนี้คือแบบไม่ต้องสัมผัสก็คือสามารถมองเห็นได้ โดยเฉพาะเวลาที่แบบสุบาเหนื่อยๆนะ แบบเส้นเลือดสุบาจะพองมากนะคะ ก็จะเป็นการง่าย ก็เลยสามารถให้เพื่อนนะคะเจาะ สองสาม เข็มได้ในวันเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบเจาะแล้วเราก็มาเจาะแบบ ห้า นาทีก็มาเจาะใหม่นะคะ ไม่ได้สุบาก็ต้องแบบเว้นระยะประมาณ สิบ นาทีเนาะแล้วก็ให้เพื่อนเจาะอีก ครั้งหนึ่งได้นะคะ แต่ในเรื่องของมือในเรื่องของมือเนี่ยสุบาไม่ให้เพื่อนเจาะเลย <laughs> นะคะ ตอนที่เรียนอยู่ในคลาส เพราะว่าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น <laughs> นะคะ แต่ว่า ใน การทำงานเนี่ยคือ โซนมือเนี่ยเป็นโซนที่เจ็บมากที่สุดนะคะ แต่ก็เป็นโซนที่ใช้งานบ่อยมากที่สุดในเวลาที่แบบ บางทีผู้ป่วยเขาก็มีพวก ไอ วี วางอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ไม่สามารถที่จะมาเจาะเลือดตรงนี้ได้อะไรเงี้ยอืมเราก็จะมาหาบริเวณหลังมือนะคะ ไม่งั้นก็ช่วงแขน ประมาณนี้นะคะ ก็ก็ในความรู้สึกก็ก็สนุกดีค่ะในการที่แบบเจาะเลือดเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย อืมสุบาก็จะชอบอาสานะคะให้คือมีเส้นเลือดดีพอ สมควรแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะสำหรับแขนข้างนี้ก็จะชอบอาสาให้เพื่อนมาเจาะเลือดตัวเองเพื่อที่เขานะคะก็จะได้แบบว่า สะสม needle ของตัวเองนะคะให้ครบสามสิบเนาะก็ช่วยๆกันไปค่ะ <laughs> ก็สนุกดีนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ออ พอ เจาะ ในช่วงของ ใกล้จะสิ้นสุดคลาสเรียนนะคะเราก็จะมีการไป ฝึกงานที่ lab ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น lab ในโรงพยาบาลของสุบาค่ะเพราะว่าโรงเรียนที่สุบาเรียนเนี่ยมัน เป็นเขาเรียกอะไรเป็นส่วนหนึ่งของ hospital เนาะเขาก็ให้เราไปฝึกงานจริงที่ lab ในโรงพยาบาลเลยนะคะเราก็ไปเรียนรู้งานค่ะว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้างก็ชอบนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคือเราอยากจะเป็นพยาบาลใช่ไหมเราก็เลยแบบ ขอไปเป็น patient care ดูแลผู้ป่วยบนฟลอร์ดีกว่าที่จะมานั่งอยู่แค่ในออฟฟิศเนาะแล้วก็มาเจาะเลือดผู้ป่วยนะคะแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ทำงานมาสองปีก็มีความรู้สึกแบบ เริ่มคิดทบทวนแหละว่าเริ่มขี้เกียจ <laughs> นะคะไม่เชิงเริ่มขี้เกียจแค่แบบว่าเออเพราะว่าตอนนี้มันเรียนหนักมากอะค่ะก็เลยอยากที่จะแบบหางานอะไรทำสบายๆเอ่อ Phlebotomy ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่เราเล็งอยู่ว่าเออ น่าจะย้ายสายงานจาก patient care technician มาเป็นเอ่อ Phlebotomy นะคะ เอ่อเพื่อที่จะทำให้เราแบบไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปนะคะแต่ก็ ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะแต่ว่าในอนาคตก็ก็กำลังมองดูอยู่นะคะแล้วพอหลังจากที่เราจบ เรียนจบโปรแกรมนะคะเราก็จะได้ ใบประกาศนียบัตรจากทางโรงเรียนของเราเนาะแล้วเราก็เอาเนี้ยนะคะไปทำการยื่นขอสอบ license ของ Phlebotomy นะคะสำหรับใครที่แบบลงเรียนแค่ Phlebotomy อย่างเดียวนะคะที่สุบาเรียนเนี่ยเขาเอ่อ เขาเขา include นะคะค่าจ่าย อขอสอบ license เนี่ย ของเราไปแล้ว ดังนั้นสุบาก็ไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดนะคะที่ ไม่ไม่ได้ include อยู่ในโปรแกรมของตัวเองนะคะ มาจ่ายเองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ แล้วพอเราสอบผ่านเนี่ย นะคะ ข้อสอบเขาก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ข้อนะคะ ก็ ต้องสอบให้ผ่านทั้งหมดนะคะ พอสอบผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ license เลยนะคะ เขาก็จะเป็นไฟล์มาให้ที่อีเมลของเราที่ที่หน้าเว็บไซต์อะค่ะ ของเราให้เราพิมพ์ออกมาได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้สวยๆเนี่ย ก็ต้องบอกเขาว่าให้ส่ง license มาที่บ้านของเรานะ อะไรประมาณนั้นก็รอสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็จะส่งมาให้ที่บ้านค่ะ แต่สำหรับสุบานะสุบาคิดว่ามันไม่จำเป็น ก็ก็เลยพิมพ์มานะคะ แต่ว่าทางโรงเรียนเขาก็แบบใจดีนะคะ เขาก็พิมพ์ให้เราอีกใบหนึ่งนะคะ เพราะว่า license เนี่ยมันมีอายุเวลาทั้งหมดแค่ สอง ปีเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการต่อ license ของเรานะคะ ทุกๆ สอง ปี แล้วเวลาเราต่อเนี่ยสำหรับสุบานะสุบาทำงานที่โรงพยาบาลแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีการ test knowledge ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำให้เราสามารถที่แบบเก็บเครดิตของการ test knowledge ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ health stream เนาะ ไปเป็น credit support นะคะ ในเรื่องของ เวลาที่เราจะ renew our license ใช่ไหมเออ คือก็ไป support ตรงนั้นนะคะ ก็ทำให้เราอ่ะไม่ต้องแบบมานั่งเสียเวลาเรียน ตามโปรแกรมที่เขาให้มาทางเว็บไซต์เนาะว่าเราอ่ะจะต้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบ เครดิตด้วยกันนะคะ พอเรียนเสร็จแล้วเราเราก็เสียเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญมั้งคะนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ เราก็จะทำให้เราสามารถต่อ license ได้ ถ้าเกิดเรายังเรียนไม่จบก่อนเวลาที่เขากำหนดนะ เราก็ไม่สามารถสอบ license ได้ เราก็จะ fail แล้วเราก็จะต้องไปสอบนั่งสอบใหม่ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากมาก ดังนั้นต้องเออมีการตั้งเวลาเตือนตัวเองไว้เลยนะคะ ว่าอย่าให้ license ขาดเด็ดขาดนะคะ จะต้องมีการแบบว่าค่อยๆ ลงเรียนทีละตัวทีละตัว เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีไว้ให้ที่เว็บไซต์ของเราเนาะที่เราสามารถ login แล้วก็เข้าไปเรียนได้ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลหรือว่าไม่ได้มีการทดสอบ Health Stream อยู่ทุก ทุกเดือนเนาะไม่สามารถแบบ transfer เจ้าเครดิตตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ก็จะต้องคอยทำค่อยๆทยอยทำไปได้ค่ะ เขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่า พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมี เครดิตครบตามที่เขาต้องการนะเราก็จ่ายเงินไปแล้วเราก็จะได้ หมายเลข license ตัวใหม่เนี่ยมา เพื่อให้เราสามารถใช้ทำงานต่อไปได้นะคะ แล้วส่วนในเรื่องของรายได้นะคะสุบาก็ไปทำการหามาให้กับเพื่อนๆเนาะว่ารายได้ขั้นต่ำของ Phlebotomy เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็รายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนๆต้องจำไว้นะคะว่าต่างรัฐต่าง สถานที่ให้บริการ เงินเดือนจะต่างกันค่ะ จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้สุบาแค่หา rate มาให้เพื่อนๆเท่านั้นนะคะ ขั้นต่ำนะคะที่สุบาไปหามาได้นะคะ ก็อยู่ที่ สิบสองดอลลาร์จุด หกแปด นะคะ ต่อชั่วโมงค่ะนะคะ ก็ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบจุดสี่ บาทต่อชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น full time นะคะ อันนี้สุบาจะขอพูดเป็น full time เนาะ ก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย เจ็ด เหรียญจุดสองนะคะ ต่อสัปดาห์ค่ะ หรือถ้าเกิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบหก บาทต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะ ที่อเมริกานะคะ เราจะคิดรายได้กันเป็นปีเนาะ ดังนั้นเนี่ยรายได้ภายในหนึ่งปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญสหรัฐ นะคะ ต่อปีนะคะ ซึ่งหนึ่งปีก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง วีคเนาะ แล้ว ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ ก็ ก็เยอะพอสมควรค่ะนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิด คิดเป็น แต่สำหรับในอเมริกานะคะ สิบสอง เหรียญจุดหกสิบแปดเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะคะ ก็คือเป็นรายได้ขั้นต่ำเนาะ ดังนั้นเนี่ย การใช้ชีวิต การกินอยู่เนี่ยก็ถือว่าพอได้นะคะ ก็คือพอมีพอกิน แต่ว่าไม่พอเก็บนะคะ หรือว่า มีไปเที่ยวได้บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบเป็นทริปใหญ่ๆนะคะ แต่ก็เป็นที่น่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบในเรื่องของ healthcare นะคะ ดังนั้นสุวาก็แบบ ยังไงก็ได้ขอให้ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นดีที่สุดนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะรายได้สูงสุดนะคะที่ซูบาหามาได้
อยู่ที่วอชิงตัน คอนเนคติคัต
มีกฎตรงที่ว่า ด็อกเตอร์นะคะเขาจะต้องทำการ order lab เนี่ย ในช่วงตอนกลางคืนใช่ไหมเพื่อที่จะให้ Phlebotomy team เนี่ย รู้ว่าเขาอะจะต้องไปเจาะเลือดให้ใครบ้าง แล้วคราวนี้มันก็จะมี ด็อกเตอร์ที่ลืมนะคะ คือต้องการที่จะแบบดูผลแลบของผู้ป่วยนั่นแหละ แต่ว่าลืมที่แบบว่า put order in นะคะ แล้วเขาออเดอร์หลังจากเจ็ดโมงเช้า อันนี้นะคะก็จะความซวยก็จะมาอยู่ที่ tech ละ เพราะว่า Phlebotomy เขาก็จะ skip ไปเลย เขาก็จะแบบไม่ แต่ว่าบางคนเขาก็ใจดีนะ เขาก็จะแบบมาเจาะให้ถ้าเกิดแบบไม่ได้ put in too late นะคะ เขาก็แบบเออเจาะให้นิดนึง เพราะว่าเขายังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเขารีบๆนี่ก็แบบ bye it's your work now นะคะ เราก็จะต้องไปทำการ ในฐานะ tech เนาะ ในฐานะ patient care technician ซึ่งสามารถเจาะเลือดได้เนี่ย เราก็จะต้อง ละจากงานของเรา ซึ่งเป็นการทำความสะอาดผู้ป่วยในช่วงเช้าอะนะคะ มา ทำ มาเจาะเลือดให้ผู้ป่วยก่อนนะคะ เจาะเลือดเสร็จแล้วค่อยกลับไปทำงาน ตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายในทีหลังนะคะ เพราะว่าการเจาะเลือดเป็นอะไรที่สำคัญมาก ส่วนใหญ่ด็อกเตอร์เขาจะเร่งค่ะนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเร่งแต่ทำไมชอบขี้ลืมก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อเราแอบบ่นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่า tech สักอย่างนะคะทำได้หมดทุกหน้าที่อยู่แล้ว คราวนี้นะคะก็จะเป็น tech ในช่วงเช้าเนาะที่จะทำการช่วย Phlebotomy team ในการเจาะเลือดด้วยในบางครั้งเวลาที่ด็อกเตอร์เขาลืมที่จะ order ผู้ป่วยนะคะ แล้วคราวนี้ ในฐานะที่ตอนนี้สุบามาทำงานในช่วงเย็นแล้วเนี่ยมีการเจาะเลือดอยู่ไหมก็มีก็มีนะคะแต่ว่า จะเป็นในเรื่องของ ต้องการที่จะ compare test นะคะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีก็จะมีมาบ้าง อาทิตย์ละ สี่ห้า ครั้งก็จะน้อยกว่าในช่วงเช้านะคะ และนี่ค่ะก็คือ Phlebotomy นะคะที่สุบาได้ มีโอกาสทำงานร่วมกับ Phlebotomy team ในช่วงเช้านะคะก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะเผื่อเป็นตัวเลือกนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรดีนะคะ เพื่อที่แบบ หรือว่าใครที่แบบกำลังค้นหาตัวตนของตัวเองอยู่ว่าชอบงานในสายของ healthcare อยู่หรือเปล่านะคะอยากจะเป็น พยาบาลอยากจะเป็น พี เอ อยากจะเป็นด็อกเตอร์ในอนาคตไหมนะคะ การมาทำงาน ในอาชีพเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็น patient care นะคะหรือว่า phlebotomy แล้วก็ยังมีอีกงานนึงนะเดี๋ยวสุภาจะมาแชร์ ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะคะว่างานอีกตัวนึงเนี่ยที่สุภาทำเนี่ย มีอะไร คือ ที่สุบาทำเนี่ยคืออะไรนะคะเดี๋ยวสุบาก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูค่ะคือมันมันก็สนุกดีอะค่ะนะคะก็เรียนรู้กันไปนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้สุบาขอตัวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานในช่วงบ่ายนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่สุบาทำคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย เพื่อนๆนะคะก็จะได้ รับชมได้อย่างทันท่วงทีค่ะ